คำว่าพระสกิทาคามีมรรค ก็หมายความถึงว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามีผล อันนี้อารมณ์จะต้องเลยพระโสดาบันมาแล้ว เพราะว่าพระโสดาบัน มีทรงคุณธรรมสี่ประการคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลบริสุทธิ์ ส่วนที่แถมที่เกิดก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่หมายถึงว่ามีความมั่นคงจริงๆคำว่านับถือพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ เขาหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ละเมิดคำสั่งหมายถึงศีล สิ่งใดที่พระองค์ทรงสั่งห้ามตามพระธรรมวินัย สิ่งนั้นท่านที่เป็นพระโสดาบันย่อมไม่